สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ดาวศุกร์ดาวจันทร์กันย์ หรือถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดใช้เดือนกันยายนนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะเปิดพลังงานคุณ 5 ใบนะคะ เพื่อเช็คพลังงานของคุณ แล้วก็เปิดพลังงานคนที่กำลังจะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือยังมีพลังงานเชื่อมโยงกับคุณนะขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนนะคะสมัครสมาชิกช่องกดที่ลิงก์ 65 บาท ได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนั่นเอง ขอบพระคุณมากๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ไม่จำกัดระยะเวลา แล้วก็กำหนดระยะเวลาออกไปประมาณ 1 เดือนนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่คุณได้ชมคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวหมอจะเปิดพลังงานของพวกคุณ 5 ใบนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกหมอด้วยนะว่ามี energy พลังงานตรงไหม ขณะที่คุณกำลังมาชมคลิปนี้อยู่ มาเริ่มเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Cup Ace of Swords Ten of Cups Six of Swords และใบสุดท้ายนะ พลังงานคุณนะ โอ้ ยอดเยี่ยมทีเดียว Seven of Pentacles ตอนนี้ตัวคุณนะคะ บอกตัวเองว่า ฉันนะคะจะอนุญาตให้ตนเองนะคะเริ่มต้นใหม่ เริ่มสิ่งใหม่ ความคิดใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่นะคะแล้วก็จะมีความสุขนะใครก็ตามแต่นะคะที่เข้ามานะคะทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนเป็นของฝันที่เข้ามาในชีวิตคุณในพลังงานของคุณนะคะทำให้คุณมีความสุขนะทีนี้สิ่งนี้แหละนะคุณจะบอกว่าเราจะมีความสุขอยู่ตรงนี้ ถ้าใครจะรักฉันจะสนใจฉันจะชอบฉันนะคนคนนั้นก็ต้องเข้ามาหา แล้วก็ฉันจะรู้สึกได้ว่าตัวฉันนะมีความสุข พลังงานคุณต้องการความสุข ต้องการความรักความโรแมนติกความเอาใจใส่นะคะ คนคนนั้นจะต้องนะทำให้คุณนะรู้สึกว่านะมันไม่มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นระยะทางการส่งข้อความการแชทนะไม่ทำให้คุณนะอยู่ในห้วงฝันหรือจินตนาการเขาจะต้องทำแบบจริงๆ ตอนนี้หมอเห็นถึงพลังงานว่าคุณกำลังจะได้คุยกับใครบางคนนะคะ หรือบางทีมันจะมี passion ไอเดียทำให้คุณเนี่ยต่อยอดการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตอย่างประสบนะความสำเร็จไปสู่เป้าหมายที่นำมาซึ่งความสุข แล้วก็ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ตอนนี้อุปสรรคและปัญหาได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ จะมีการเดินทางไกลของใครบางคน บางทีอาจจะเป็นคนของคุณที่อยู่ห่างไกลอาจจะเดินทางมาพบเจอคุณ หรือคุณกำลังจะได้ไปเจอสังคมและผู้คนนะด้วยการเดินทางออกไปเจอสังคมนะคะที่เจอผู้คนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้ตนเองได้พบเจอความรักความโรแมนติกนะใครบางคนอาจจะเข้ามาสนใจคุณในช่วงนี้ หรือมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากคิดอยากทำให้ไปตามอารมณ์ความต้องการของคุณเอง ความรักความสัมพันธ์เรามีสิทธิ์เลือก เราสามารถจะเลือกใครบางคนก็ได้ที่เข้ามาสนใจเรานะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้นะ ตรงหรือเปล่าราศีกันย์ลัคนากันย์ช่วยบอกหมอแจนด้วย บางคนคือตอนนี้คุณมีความรัก นะได้คุยได้แชทกับใครบางคน แล้วก็คนคนนี้นะคะอาจจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณกำลังจะเดินทางไปหาเขานะไปหาครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของคุณ หรือคุณกำลังจะไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของเขาอะไรสิ่งนี้นะบางคนก็คือคุณกำลังจะเตรียมของฝันนะคะบางคนคุณอาจจะ มองเห็นถึงสถานการณ์ของการคลอดลูกนะคนในครอบครัวคุณได้รับข่าวดี เช่นมีบุตรนะคะมีบุตรเพิ่ม หรือใครบางคนที่คุณรู้จักนะคะ จัดงานแต่งงานและคุณก็จะเตรียมของฝันและก็จะไปให้นะ ในกิจกรรมเนี้ยนะสังสรรค์ลื่นเริงนะนำมาซึ่งความสุขการพบปะเจอคนเยอะแยะมากมาย และบางครั้งอาจจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์หรือคนในครอบครัวหรือคนในวงนั้นนะแนะนำใครบางคนให้คุณอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์มิตรภาพนะนำมาซึ่งนะไม่คาดฝันว่าเราจะได้ความรักความสุขหรือใครบางคนเข้ามาสนใจเรานะเมื่อเราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองนะคะในการออกไปเจอผู้คนไปเจอสังคมนะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะ มันตรงเลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลัง เหมือนมีความรักอะนะมีความโรแมนติก แล้วก็มีใครบางคนอยากจะคุยกับคุณตลอดเลย มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนำมาซึ่งใจ fulfill นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคนคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวเรามาค้นกัน หมอจะเปิดไพ่ให้5ใบนะคะ แล้วก็จะใช้ไพ่ข้อความ10ใบสำหรับใครบางคนที่จะเข้ามาหาคุณว่าเขามีพลังงานแบบไหน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าอันนี้มันดูดวงรวมก่อนนะ Queen of Cup นะคะคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกเข้าอกเข้าใจนะคะ คนนี้นะคะมีความร่ำรวย มีความมั่นคงนะคะรูปทรงนะคะน่าจะไม่ได้ผอมนะคะน่าจะเป็นคนแลดู smart แล้วก็มีความร่ำรวยนะคะเข้าขั้นเศรษฐีอาจจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ได้มีความมั่นคงมั่งคั่งทางทรัพย์สินเงินทองนะทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติ แล้วก็เป็นคนที่บุคลิกเขานิ่งๆเฉยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจ take care ดูแลเอาอกเอาใจนะคะแล้วก็นะแสดงออกความรักนะเข้าอกเข้าใจคุณนะคะว่าต้องการความรักต้องการความมั่นคงนะคนคนนี้ไม่รักใครง่ายๆแต่เวลารักแล้วจะเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ตอนนี้นะคะคนคนนี้นะ รู้สึกว่ามี passion นะมี passion กับคุณสนใจคุณนะอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ อยากจะพูดคุยนะอาจจะมีพลังงานชาวธาตุน้ำชาวธาตุดินหรือชาวธาตุไฟได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูนะ Judgment นะ คนคนนี้นะคะเมื่อเจอคุณเนี่ยนะเขารู้สึก นะรู้สึกว่าเหมือนเป็นสิ่งที่คุ้นเคย หรือคุณกำลังจะบอกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่คุ้นเคยนะเขาเข้าอกเข้าใจคุณนะคะ ยอมรับในอารมณ์ความรู้สึก และเขาเข้าใจว่าคุณต้องการให้เขาทำสิ่งใดบางสิ่งบางอย่างนะการกระทำของเขาจะชัดเจน แสดงว่าคนคนนี้จะเข้าหาคุณก่อน จะขอเบอร์โทรจะขอช่องทางติดต่อ แล้วก็แสดงออกว่าสนใจคุณนะคะน่าจะไปเจอกันในงานเลี้ยงเนี่ยนะมีสิทธิ์นะคะงานที่มีผู้คนอยู่เยอะแยะมากมายนะคะมันจะเป็นความรู้สึกได้นะ Six of Cup ราศีกันย์ลัคนากันนะคะ บางคนคุณอาจจะไปเจอใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้นะคะ ทีนี้บางทีเนี่ยบางครั้งนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่อายุน้อยนะพลังงานของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงนะคะถ้าคุณเพิ่งเจอคนนี้ครั้งแรกแล้วคุณรู้สึกเหมือนว่า เราถูกตาต้องใจเรารู้สึกเหมือนว่าเขาอะเป็นคนคนนั้นที่เราพูดคุยแล้วเรารู้สึกไว้วางใจ เรารู้สึกสนิทสนม หรือเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเข้าอกเข้าใจเราหรือเหมือนว่าเราอะได้รู้จักกันมานานแสนนาน มันเป็น energy ของการวนกลับมาเจอของ Soul Family นะคะ Soulmate Soul Connection อะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ ความรักในอดีตชาตินะความสัมพันธ์ที่จะต้องกลับมาเพื่อเรียนรู้นะคะซึ่งกันและกันการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะซึ่งนะอย่างเช่น เวลาที่เรามีความรัก เราไม่กล้าแสดงออกนะเราเฉย เรานิ่งเฉย หรือใครบางคนที่เราเคยเจอ อาจจะไม่แสดงออกความรักความรู้สึกสิ่งนี้นะคะ มันจะไม่เป็น คนคนนี้จะแสดงออกจากการกระทำนะคะอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกใจฟู ช่วงนี้นะจะมีคนมารักมาหลงเสน่ห์คุณ จะแชทจะต้องการคุยกับคุณนะคะ โดยที่คุณเหมือนไม่ต้องรอเลยนะคะ บางทีเขาอาจจะแชทเยอะด้วย จะพูดคุยจะติดต่อสื่อสารทำให้คุณเนี่ยนะกลับมามีความรู้สึกนะของพลังงานของความรักวัยเด็กวัยหนุ่มสาวนะหรือกลับมาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรัก เราใจฟู เรามีความสุข เราจิตใจเบิกบาน เพราะเราได้รู้จักกับคนคนนี้นะคะ บางทีคนนี้มีความ อายุมากแต่หน้าตายังอ่อนกว่าวัยหรือเขาแต่งตัวนะทันสมัยนะการพูดคุยการติดต่อสื่อสารผู้หญิงบางคนถ้าอายุ40 45ขึ้นไปก็คือจะมีใครบางคนที่อายุน้อยกว่าคุณมาชอบแต่ถ้าผู้ชายอายุ60ขึ้นไป55 60 70อะไรพวกนี้อาจจะมีใครบางคนที่เราเคยรู้จักในอดีตนะคะ อาจจะมาพูดคุยนะคะปฏิสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึกมีความกระชุ่มกระชวยนะคะวัยหลานของเราอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าราศีอะไรบ้างที่มีปฏิสัมพันธ์กับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะบางคนอาจจะเป็นธาตุน้ำนะมีนนะกรกฎ พิจิกหรือบางคนธาตุดินอาจจะเป็นราศีกันและราศีพฤษภได้ด้วยเช่นกันหรือราศีมิถุนนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะหมอจับพลังงานเหมือนว่าบางทีเขาอะนะคะเป็นคนที่น่าจะไม่ได้เจอสังคมหรือเป็นคนที่เก็บตัวและอาจจะไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีความรักมานานมากก็คือผ่านชีวิตผ่านประสบการณ์มามากแล้วก็ปล่อยวางทีนี้พอดีคนคนนี้ได้มาเจอหน้าคุณนะคะรู้สึกถึงว่าเหมือนคุณและเขาเจอกันเนี่ยเหมือนเป็นคนที่รอคอยเหมือนต่างคนต่างเก็บตัวนะคะไม่ได้คุยกับใครหรือไม่สนใจความรักพอเราออกสังคมไปเจอผู้คนนะคะด้วยเนื่องในกรณีต่างๆที่หมออธิบายไปนะคะทีนี้มันทำให้คุณและเขาเนี่ยนะคะเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะทดลองที่จะพูดคุยนะคะในการทำตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องทำตัวสันโดษไม่จำเป็นจะต้องอายุมากแล้วไม่มีแฟนไม่มีความรักไม่จำเป็นจะต้องนะคะ ไม่ได้รับความรักมีอนุญาตให้ตนเองมีความสุขนะคะสิ่งนี้นะคะ พูดคุยกับใครบางคนทำความรู้จักนะจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะมองเห็นถึงพลังงานนั้นบางคนก็คือคนนี้เป็นคนในเครื่องแบบได้ด้วยเช่นกันนะราศีกันลัคนากันทีนี้มาดูพลังงานข้อความนะ ให้ข้อความจะบอกอะไรนะเดี๋ยวหมอจะเปิดให้10ใบนะราศีกันลัคนากัน เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่า คลิปอื่นของคนอื่นหมอเปิด3ใบนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ราศีกันลัคนากันนะคะ แอบบอกนะว่าเดี๋ยวหมอจะเปิด10ใบนะคะแต่ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะเปิด10ใบนะเพื่อนๆ <coughs> ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดังฉันหวังว่าจะเป็นคุณ ฉันพบคุณบ่อยเลย ในความฝันของฉัน ที่รักแค่บอกฉันทีฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน อันนี้แสดงว่าชอบว่ารักมาก ฉันอาจจะอยู่ไกลแต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่นะอยู่คนละหมู่บ้าน อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศก็ได้ด้วยเช่นกัน คุณสอนฉันมากมายเรื่องราวความรักนะคะ ฉันปรารถนาที่จะแต่งงานกับคุณเลยนะ ก็คือใครบางคน อาจจะเป็น ถึงเวลาที่จะเจอความรักนะคะที่ได้อาจจะสัญญาต่อกันว่า เราจะรอคอยจนกว่าจะเจอกัน และเราก็จะรักกันนะคะพอเจอหน้ากันมันก็อาจจะเหมือนว่าความรู้สึกใจฟู ความรู้สึกอยากมีความรัก เปลี่ยนพลังงานความคิดของคนคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะเพื่อนๆ ฉันรู้ว่าฉันจะรักคุณก่อนที่ฉันจะได้พบคุณเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ หรือคนคนนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ Seven of Cup เนี่ยมันมาในรูปแบบความฝันก่อนว่า ก่อนที่เราจะเจอใครบางคนเราอาจจะฝันนะคะเพราะช่วงเนี้ย มันมีสายสัญญาณที่มันเหมือน sense นะ sense ของใครบางคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนว่าเรากำลังจะเจอใครบางคนเราจะฝันถึงคนคนหนึ่งในฝันเราอาจจะรู้สึกว่าคนเนี้ย <coughs> เป็นแฟนเราเป็นความรักเป็นคนรักเรารู้สึกผูกพันแต่เราอาจจะไม่เห็นหน้าเขาชัดเจน มันเป็นพลังงานเลือนลางอะนะคะ นึกถึงคนที่สายตาสั้นนะนึกออกใช่ไหมเวลาที่เราไม่ได้ใส่แว่นตา เราจะเห็นคนแบบเบอร์เบอร์อะคุณนึกออกใช่ไหมเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนนี้คือหน้าเขาเป็นแบบไหนมีลักษณะตำหนิอะไร แต่เรารู้ว่าคนนี้ ในความรู้สึกที่ใน ความรู้สึกที่เราสัมผัสในความฝันของเราอะเราจะรู้สึกได้ว่าคนนี้เป็นคนรักของเราเป็นแฟนเราแต่เราไม่รู้จักคนนี้ พอเราตื่นขึ้นมาความทรงจำเราอะไม่มีในปัจจุบันนะในอดีตชาติที่เราจำได้ว่าเราไม่เคยรู้จักคนนี้เลย อันนี้ก็คือสิ่งนี้ หรือบางที อาจจะเป็นคนคนนั้นอะฝันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ แล้วพอเขาอะมาเจอคุณเขาก็รู้สึกตกใจหรือแปลกใจนะคะ ว่าเอ้ยทำไมคนนี้มันเหมือนคนที่เราเคยเจอมาแล้ว หรือรู้จักหรือรู้สึกคุ้นเคย แต่ความเป็นจริงอะเรา นึกยังไงเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่เคยเจอนะ คนนี้เราไม่เคยเจอเลย เขาก็ไม่เคยเจอเรา แต่เรารู้สึกเหมือนคุ้นเคยนะคะ เพราะพลังงานสิ่งที่เคยเกิดจากอดีตชาติมันอาจจะเป็น พลังงานที่ซ่อนเร้นไว้ในบางจุดนะคะที่เราอาจจะ ฝันขึ้นมาแล้วเราจะจำได้ของใครบางคน แต่อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องราว story ว่าในอดีตชาติมันเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะบางคนไม่ได้เกิดทุกคน อันนี้หมอบอกนะคะ แต่ถ้าบางคนที่มันเกิดคุณจะเข้าใจสิ่งที่หมออธิบาย ถ้าไม่ใช่ช่วงจังหวะระยะเวลาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณก็จะไม่เข้าใจสิ่งที่หมออธิบาย ให้ตัดตรงนี้ทิ้งไปเข้าใจตรงกันนะคะ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนั่นแหละ เวลาที่เราเจอใครบางคนเหมือน นะเหมือนเดจาวูว่าเอ้ยฉันเคยเจอเธอแล้ว แต่ฉันไม่เคยเจอ แต่ฉันรู้สึกถึงในฝันนั่นเอง ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้นะคะ จะรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติได้นะคะเพื่อนๆนะคะ แต่หมอบอกแล้วนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง บางคนมันจะมีข้อจำกัดนะ Six of Cups เนี่ยก็คือหมอจะบ่งบอกถึงคนที่อายุน้อยกว่า อย่างเช่นสังคมเราอ่ะชอบบอกว่าผู้หญิงต้องอายุน้อยกว่าผู้ชายถูกไหมคะ และผู้ชายต้องอายุมากกว่า อันนี้คือเป็นข้อจำกัดทางสังคมหรือวัฒนธรรมไม่ใช่ศาสนานะคะ วัฒนธรรมหรือว่าสังคมของเราที่ตีกรอบว่าผู้หญิงอายุ 45 ควรจะมีแฟนอายุ 50 หรือเท่าๆกัน ไม่ควรที่จะคบคนอายุผู้ชาย 30 หรือผู้ชาย 27 นะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อจำกัดที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ราศีกันลัคนากัน ถ้าคุณกำลังเจอพลังงานนี้อยู่นะช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วย เพราะว่าบางครั้ง พลังงานไพ่นะคะที่กำลังเกิดกับคุณเนี่ยแหละ คุณก็บังเอิญได้เข้ามาชมคลิปนี้พอดีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครบางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วถูกไหมคะ แล้วยังไม่ได้เจอพลังงานนี้ไพ่นะคะบ่งบอกว่า คุณเองมีตัวเลือกหรือทางเลือกในการดำเนินชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ให้ตามทำตามความฝันนะคะอย่าอยู่คนเดียวออกไปใช้ชีวิตหรือ activity ของคุณ ให้ทำตัวมีความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานนะไปเจอผู้คนแล้วคุณก็จะได้เจอใครบางคน ก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองทำความรู้จักคนสังคมหมู่มาก ไม่ใช่ว่าคุณน่ะนะไม่โดดเด่นไม่ดูดีอย่าเก็บตัว แล้วคุณอาจจะเจอใครบางคน หรืออาจจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกหรือจิตวิญญาณของคุณมีความสุขนั่นเองนะคะเพื่อนๆเอาละนะน่าจะประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันลัคนากันอยู่ตรงนี้ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอีกครั้งนะคะเพื่อนๆไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนที่มาชม จากนี้นะคะก็คือถ้าคุณชมคลิปนี้แล้ว1เดือน2เดือน3เดือนก็คือขึ้นอยู่กับพลังงานของตัวของคุณเอง หรือจนกว่าหมอแจนจะอัปเดตพลังงานในรอบถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดในการรับชมในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆนะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงเอาคำตอบเป็นการส่วนตัวเช่น ฉันกำลังคุยกับใครบางคนเนี่ยเหมือนตรงกับที่หมอแจนพูดเลย แต่ฉันยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นะ background เบื้องหลังนะคะหรือสิ่งที่ซ่อนไว้ของคนนี้คืออะไร อันนั้นคือเราต้องดูดวงส่วนตัวเพื่อเจาะนะคะเพื่อเจาะลึกรายละเอียด990 บาท 30 นาที โอนยอดแล้วนะคะมีเบอร์บัญชีไว้ส่งสลิปกดลิงก์ไลน์แล้วส่งสลิปเข้ามา เราจะรีบให้คิวนะคะถ้ายังไม่สายหรือยังไม่ดึกจนเกินไป เราอาจจะให้คิวในวันนั้น แต่ถ้าดึกแล้วหรือเย็นแล้วเราอาจจะให้คิวในวันถัดไปนะคะคิวไม่ต้องรอนานนะคะสำหรับ 990 บาท ส่วนใครที่ไม่สะดวกพูดคุย แนะนำให้ดูเป็นแบบเปิดสถานการณ์รักของคุณ 299 บาทนะคะโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่เหมือนกัน กดลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งสลิปเข้ามา ไม่ต้องถามคำถามนะคะ หมอจะสรุปที่ไพ่เปิดสถานการณ์รักของคุณนะคะภายใน 3 เดือนนั้น สมมติถ้าคุณเจอใครบางคนหมอก็จะอธิบายรายละเอียดนะคะว่าคนคนนั้นเป็นประมาณไหนอะไรอย่างไร โดยที่นะพิมพ์สรุปทีเดียวนะคะ ไม่ได้พิมพ์สั้นนะคะ พิมพ์ยาวนะคะ เอาละค่ะนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ